สวัสดีจ้า วันนี้พาทุกคนเข้าครัวนะคะ วัตถุดิบของเราอันแรกนะคะ หอยเชอรี่ นี่ แล้วก็นี่นะคะ และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้มะนาวค่ะ อันนี้คือในหม้อนี้ก็คือจะมีพริกผงข้าวคั่วแล้วก็หอมหอมเปรย์นะคะหอมเปรย์เขาเอิ่นยังภาษาไทยบ่รู้คือกันค่ะ เดี๋ยวเอจะคนเครื่องก่อนนะคะ นี่ค่ะใส่อันนี้เลย หอมแดงแล้วก็พริกนะคะ ใส่เบิดเลยค่ะบ่ต้องตวงปรุงตามใจชอบนะจ๊ะ เมนูวันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันเอ่ยใส่น้ำปลาก่อนน้ำปลาหนึ่งทัพพีนะคะ เพราะเราไม่มีปลาร้าแล้วก็จะเป็นบีบมะนาวนะคะ เดี๋ยวใส่พี่น้องเห็นสีสันหน้าตา อาจจะบ่เห็นวิธีเฮ็ดนะคะเอชอบเปรี้ยวเอก็จะเน้นมะนาวเยอะหน่อยนะคะ เสียงชัดไหมก็ดึกอีกแล้วค่ะพี่น้องมากินเวลาดึก ชอบกินเวลาดึกนะคะวิไม่ขออภัยในคำที่ไม่สุภาพนี้ได้แค่กินบักนาวกับน้ำลายแตกหอมหอมกลิ่นมะนาวยั่วๆจ้ะเสียดายไม่มีปลาร้าปลาร้าหมดเอไปเดินตลาดเอลืมนะคะว่าปลาร้าเอหมดหอมมะนาวมากทุกคนใส่ข้าวคั่วเห็นหอม เมนูนี้เด็ดอีหลีคนนะขอคนให้เข้ากันก่อนนะคะขอเติมน้ำปลาอีกนิดนึงนี่ทุกคนยังไม่ได้เอาหอยลงนะ จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะคะเครื่องแน่นๆแน่นเครื่องนะคะอันที่เราขาดไม่ได้ อันนี้คือแถวบ้านเอเขาเรียกซาลาเน่พี่น้อง เด็ดเป็นใบนะคะ ไม่ต้องซอย แบบว่าเราใส่เป็นใบอะ ล้างก่อนนะคะทุกคน วันนี้มาเรามารายการเข้าครัวไปกับสาวเอนะคะ ปกติสาวเอบ่เคยเข้าครัวให้ผู้ใดเห็นเนาะค่ะ เริ่มเฮ็ดไปไล่ต่างแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เริ่มเป็นไปไล่ต่าง หอมมาก ตอนนี้เราจะใส่วัตถุดิบอันสำคัญแล้วนะคะทุกคน เราก็ขออนุญาตคนนะคะ ก็สองคนให้เข้ากันนะคะพี่น้อง คนให้ทุกคน เห็นชัดไหมเอ่ย เห็นชัดกว่าพี่น้อง กินข้าวคั่วกินบักนาวนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตชิมนะคะว่า รสชาติเข้ากันแล้วหรือยัง ใส่ซอนซิมค่ะพี่น้อง นี่ซิมตอนบักหอยนะคะ อืม แซ่บ เติมผงนัวอีกก่อน น้ำปลาอีกนิด มะนาวไม่ต้องมะนาวถึงเครื่องมาก นี่ค่ะต่อไปก็คือใส่หอมซอย ทั้งหอมทั้งผักชี อันนี้เป็นเมนูเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ก้อยบักหอยลุยสวน เนี่ย เลิศอลังการมากเลยพี่น้อง แซ่บ คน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  เดี๋ยวเราจะเอาใส่ถาดให้ทุกคนดูนะคะว่าสีสันเอเอจะเป็นคนที่ทำกับข้าวน่าทานไหม ไม่ค่อยยอมกับของนะคะพี่น้อง รสชาติกับแซ่บสีสันกันน่าทานทุกเมนูค่ะ เราจะใส่ถาดเสิร์ฟให้ทุกคนนะคะบ่คอยซื้อมาห้าบาทพี่น้องได้หลายหลาย เดี๋ยวโหมันเข้ากันยัง รส ต้องตักใส่เบิร์ดนะคะน้องพี่น้อง และดูนะคะนี่คือ ก้อยหอยเชอรี่นะคะ ทุกคน ก้อยหอยเชอรี่ลุยสวนนะคะ สีสันน่าทานไหมคะทุกคน นำเสนอโดยซอร์เอนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วไปเจอกันในคลิปเอนางสวยก้อยบักหอยสู้พี่น้องฟังยั่วๆเลยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ